สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะแม่เอ AT for Art นะคะวันนี้แม่เอจะมาชวนทุกๆคนทำกระเป๋าใส่หูฟังค่ะ แล้วก็สามารถนำไปใส่ตังเหรียญก็ได้นะคะ ค่ะ อุปกรณ์ก็ง่ายๆน้องก็จะมีซิปนะคะ ค่ะ แล้วก็ผ้าอ่า ผ้าทุกอย่างยี่สิบบาทนะคะ กระดาษร้อยปอนด์เนาะ แล้วก็มีวงเวียนนะคะ แล้วอุปกรณ์เครื่องเขียนนิดๆหน่อยๆเนาะ อ่าไปดูกันเลยทำยังไงนะคะ เมย์ก็จะเตรียมกระดาษร้อยปอนด์นะคะ อ่าร้อยปอนด์ก็จะเป็นชนิดแข็งหน่อยเนาะ ค่ะ อันนี้แม่เอใช้วงเวียนวัดนะคะห้าเซนติเมตรนะคะ อ่ารัศมีเขาเนาะห้าเซนติเมตรแม่เอก็วงไปเลยนะคะ นี่เลย นะคะสองวงนะคะ สองวงเลยนะ ค่ะ จากนั้นก็ทำการตัดนะคะ ให้ได้สองวงออกมานะคะ ค่ะ นี่พอได้เสร็จแล้ว อ่ามีวงหนึ่งเนาะแม่เอจะตัดอ่า ตัดเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะคะ แบบนี้เลยเตรียมไว้เลยนะคะ นี่จากนั้นแม่เอก็จะใช้ผ้านะคะผ้าผ้าแบบนี้นะคะแม่เอซื้อที่อ่าร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะคะ อ่าแล้วก็เลือกแบบว่าสีที่เราแบบต้องการจะเอาไว้ใส่หูฟังหรือว่าตังเหรียญเราเนาะเป็นกระเป๋าตังหรือว่ากระเป๋าใส่หูฟังเรานะคะ อ่าแม่เอเลือกสีน้ำตาลออกฟ้าๆอย่างนี้แบบนี้นะ จากนั้นแม่เอก็จะนี่เลยเอาตัวกระดาษมาทาบนะคะ แล้วก็วาดเป็นวงกลมนะคะ อ่าแล้วก็หาตรงไหนลายๆสวยๆก็อ่าเลือกมานะคะ แล้วก็ตัดเหมือนเดิมค่ะ ตัดเป็นสองวงเหมือนเดิมเนาะ ค่ะ ตัวผ้านี่คือเป็นด้านนอกค่ะเนาะ กระดาษนี้แม่เอจะไว้ด้านในนะคะ เพื่อแบบเป็นโครงให้เขาเนาะ ค่ะ เป็นโครงด้านในเนาะ อ่า เป็นแบบด้านในนะคะ อ่า จากนั้นนะคะแม่เอก็จะตัดครึ่งเหมือนกัน ตามกระดาษเลยนะคะ นี่ ถ้าตัดเบี้ยวยังไงก็ตัดให้แบบตรงๆหน่อยเนาะนะคะ ค่ะ จากนั้นนะแม่เอก็จะติดด้วย อ่ากาวนะคะ จากปืนกาวนะคะ ก็ยิงเต็มให้ทั่วกระดาษเลยเนาะ ค่ะ เพราะว่ากระดาษนี่คือคล้ายๆเป็นแบบเฉยๆนะคะ เป็นแบบเป็นที่รองนะคะ จะได้มีความแข็งของตัว กระเป๋านะคะ นี่เอาต่อไปก็ทำอีก อีกซีกหนึ่งเนาะที่ว่าเป็นอย่างละครึ่งนี้นะคะ อ่าทำไปเลยให้หมดเลยนะคะ ค่ะ เราก็สามารถตกแต่งไปได้เรื่อยๆนะคะ พอทำไปปุ๊บเราก็ตัดตรงไหนที่แบบมันยื่นหรือว่ามันไม่ค่อยตรงนะคะ เราก็ค่อยๆตัดแบบอย่างประณีตนะคะ โอเค นี่ ตรงไหนที่แบบยังไม่ค่อยติดยังไงก็เสริมได้นะคะ ด้านข้างด้านอะไรเนาะ ให้ติดสนิทนะคะ อ่า จากนั้นแม่เอจะใช้ซิปนะคะ ซิปแม่ใช้สีแดงเลยล่ะ อ่า แล้วแต่ตามสะดวกเราตามที่เรามีเนาะซิปเนาะ อ่า แม่จะติดตรงหัวนี่นะคะ ให้เขา อ่า ทบกันหรือว่าติดกันเนาะ ทับกันนะคะ ทับกันอย่างนี้ไขว้เป็นไปแบบ อืม ไขว้แบบนี้เลยแหละ <laughs> อย่างนี้แหละค่ะ อ่า จากนั้นแม่เอก็จะติดนะคะ ด้านข้างเนาะ เวลาเราติดปืนกาวนะคะ เอาแบบริมสุดๆเลยนะคะ นี่ ตำแหน่งนี้เลยนะ ตั้งแต่หัวซิปลงมาเนาะ นะคะ ก็ค่อยๆนะ แน่ พอตรงปลายนี่ยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องตัดนะคะ ปลายซิปเนาะ ด้านล่างเขานั่นนะคะ อ่า ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะต้องแบบมันจะเสียอะไรไงเนาะ ก็ติดไปเลย เอาด้านข้างให้ชิดที่สุดเนาะ แล้วก็แปะลงไปนะคะ เพื่อ อ่า เหลือช่องว่างตรงกลางให้ซิปเขา ลอดผ่านได้เนาะ ค่ะ เปิดได้นะคะ อ่า ต่อไปนะ นี่ตรงข้างบนนะคะ จะเป็นที่เป็นปลายนั่นเนาะ แม่เอจะหักลงนะคะ อ่า ก่อนหักลงนะ เราก็จะมาทาบดูเนาะ แม่เอจะตัดด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เอาด้านเดียวนะคะ ตัดด้านเดียวนะ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่เกินออกมานะคะ อ่า พอเราใส่ซิปปุ๊บ มันจะแบบขยายขึ้นออกมาเนี่ย ขยายออกมานะคะ อ่า วงกลมก็จะใหญ่ขึ้นเนาะ เราก็ตัดด้านใดด้านหนึ่งแค่นั้นนะคะ จากนั้นก็นี่พับตรงส่วนผ้าหัวด้านบนเนี่ย พับหักลงมานะคะ แล้วก็ติดติดกาวเนาะ จากนั้นก็ติดกับกระดาษ นี่เลย ที่รองพื้นแบบนี้เลยนะ ค่อยๆนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นี่เอามืออ่ะเปิดมาด้านนี้เนาะ แล้วก็ค่อยๆกดลงไปนะคะ นี่เก็บรายละเอียดนะคะ นี่ก็จะได้แล้วซิป อ่า ส่วนด้านล่างนี่แม่ก็ตัดเหมือนกัน ทำเหมือน อ่า ที่เมื่อกี้เหมือนกันนะคะ เมื่อตะกี้เหมือนกันเนาะ อ่า นี่ แล้วก็หักปลายเหมือนกันนะ แล้วก็แปะลงไปเลยนะคะ หักอย่างเงี้ยเหมือนกัน แล้วก็แปะเหมือนกันนะ อ่า ใส่ปืนกาวให้เรียบร้อยนะคะ ก็แปะลงไป นี่ก็จะได้ที่เปิด ของเราแล้วนะคะ นี่ ข้างในแล้วก็ขาวสะอาดเชียว แล้วก็เป็นกระดาษร้อยปอนด์สีขาวนะคะ อ่า จากนั้นนะคะ แม่เอจะไปซื้อเชือกแบบนี้นะคะ เป็นแบบขนาดใหญ่นะคะ อ่า ที่ ที่ร้านเครื่องเขียนนะคะ อ่า เอเลือกมาแบบขนาดใหญ่เลยนะคะ อ่า เราจะเปิดด้านข้างแบบนี้เนาะ แต่แม่เอจะ อ่า ติดสักนิดนึงนะคะ แค่ อ่ายิงปืนกาวนิดเดียวนะคะ เพื่อแบบว่าให้เขาติดกันนิดนิดเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวแม่เอจะติด ตรงขอบนั้นเลย แล้วก็ใช้เชือกนั้นแปะทับอีกทีนะคะ อ่าตอนทำแล้วก็หมั่นเปิดซิปดูนะคะ อย่าให้แบบว่ามีกาวร้อนอะไรติดซิปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เปิดซิปไม่ได้นะคะ รูดซิปไม่ได้นะคะ อ่าต่อไปแม่เอจะวางทับแบบนี้แล้วก็จะเหลือนะ เหลือเชือกไว้ยาวๆสักเกือบหนึ่งฟุตนะคะ เพื่อจะเอาพันเป็นโบแบบนี้นะคะ เป็นหูโบนะ อ่าเดี๋ยวดูนะคะ อ่าประมาณนี้เลย เอาตั้งแต่ตรงหัวด้านบนลงมาเลยนะคะ อ่าแล้วก็ยิงปะปืนกาวเลยค่ะ ตรงขอบด้านขอบเลยเนาะ นะคะ อ่าแล้วก็วางไปเฉยๆเลยนะคะ อ่าเพื่อปิดตรงส่วนด้านข้างของเขาเนาะ อ่าแล้วก็จะมีกระเป๋าที่ใส่หูฟังหรือว่าใส่เศษสตางค์เรานะคะ เป็นชิ้นเดียวในโลกเลยนะคะ มีชิ้นเดียวในโลกเลยนะ อ่า รู้สึกภูมิใจจริงๆเลยค่ะ นี่ลองเปิดอีกรอบหนึ่งโอเค ใช้ได้อยู่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะทำเป็นโบด้านหลังเนาะ อ่าเพียงแค่ไขว้ไปไขว้มาเฉยๆนะคะ อ่า นี่ให้เอาไปวางด้านหลังอ่ะแล้วแล้วแล้วแต่เราจะบิดเอาเนาะ บิดว่าเราอยากจะได้ทรงแบบโบแบบไหนนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ให้เห็นเห็นหางข้างหลังเขาด้วยน่ารักน่ารักนะคะ อ่า แล้วก็ยิงไปเลย ยิงกับปืนกาวไปนะคะ แล้วก็ตัดตรง หางโบให้เรียบร้อยนะคะ อืม นี่เห็นไหม เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ เป็นโบน่ารักเชียว นี่ทำออกมาแล้วน่ารักเนาะ นี่นะคะ ไม่เหมือนใครด้วย มีชิ้นเดียวในโลกนะคะ โอเค แล้วเราก็ตรวจดูนะคะ ด้านในตรงไหนไม่รู้ แล้วก็ค่อยๆเอาปืนกาวยิงเนาะ จากนั้นแม่เอก็ตกแต่งนะคะ เอาดอกไม้นะคะ มาประดับตรงด้านหน้านะ แล้วก็ด้านหลังด้วย เห็นไหม น่ารักเชียวนะคะ นี่น่ารักเชียวเลย มีดอกไม้ มีอันนี้ด้วย อ่า แล้วก็ปิดเปิดได้ด้วยนะคะ แม่จะใส่ตังเหรียญให้ดูก่อนนะ เนี่ย เสร็จแล้วนะคะ นี่ ค่ะ หรือว่าใครมีของตกแต่งอะไรก็สามารถตกแต่งได้เพิ่มเติมนะคะ อันนี้แม่เอพอแล้วล่ะ นี่ใส่หูฟังค่ะ อ่า หรือว่าใครอยากจะใช้แบบใบใหญ่ๆหน่อยก็เพิ่มขนาดกระดาษแล้วก็ผ้านะคะ อ่า เข้าไปเนาะ ค่ะ นี่เรียบร้อยเลยไหม เรียบร้อยน่ารักด้วย มีชิ้นเดียวในโลกนะคะ <laughs> ค่ะ น่ารักน่ารักแบบนี้นี่ก็อย่าลืมกดติดตามแม่เอนะนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ตั้งใจฟังและตั้งใจดูกันนะคะ ค่ะ ถ้าถูกใจยังไงก็กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่เอด้วยเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ วันนี้แม่เอขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ